สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2567 นะครับ เริ่มวันที่ราคาทองคำแล้วก็ปิดลบวันนี้ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ เนื่องจากการถูกกดดันนะครับ จากการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะครับ ที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งความกังวลว่าเฟดนะครับอาจจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นนี้นะครับ ซึ่งการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำนะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับ ก็ทำให้ราคานะครับก็ปรับตัวร่วงลงหลุดแนวรับ 2,311 ถึง 2,306 นะครับ ซึ่งแนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคานะครับขึ้นมาทดสอบแล้วไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคานะครับจะร่วงลงต่อไปยังแนวรับ Time Frame Day ซึ่งอยู่บริเวณ 2,281 จนถึง 2,265 ก็เป็นแนวที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่บริเวณแนวนี้ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถหลุดลงไปได้นะครับ หรือว่าทะลุแนวรับนี้ลงไปเนี่ยอาจจะหลุดไปยังแนวรับแรกที่บริเวณ 2,196 และอีกแนวรับหนึ่งก็คือ 2,145 นะครับ หรือว่า 43 โดยประมาณนะครับ ก็ต้องดูว่าจุดนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดหรือไม่หลุด อันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับ ก็วันนี้เป็นการปิดบวกนะครับ โดยในช่วงแรกราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงมาก่อนนะครับ หลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของสหรัฐหรือว่า EIA นะครับ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐนะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 3.6 ล้านบาร์เรล สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลง 2.9 ล้านบาร์เรลนะครับ แล้วก็สต็อกน้ำมันเบนซินเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.7 ล้านบาร์เรล สวนทางกับนักวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ ที่คาดว่าจะลดลง 1 ล้านบาร์เรล แต่ราคาน้ำมันครับในตอนหลังเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมานะครับ ปิดตลาดในแดนบวกได้ หลังจากที่นักลงทุนก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์ตึงเครียดนะระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนนะอาจจะนำไปสู่การทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบของทั้งสองฝ่าย และอาจจะลุกลามไปยังประเทศที่มีอิทธิพลในตะวันออกกลาง ซึ่งรวมไปถึงอิหร่านนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่นะครับ ก็ทำให้เหตุการณ์นี้นะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคายังอยู่ในแนวรับนะอยู่ในรับเดิม ซึ่งก็พักตัวกันมาค่อนข้างนานแล้วนะอาจจะใช้เวลาอีกสักหน่อยนึงนะตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับนี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อไปยังแนวต้านบริเวณ 83.37 นะจนถึงประมาณ 74.14 นะเป็นแนวที่น่าสนใจนะแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดลงมานะอาจจะลงมาบริเวณแนวรับก่อนหน้าใกล้ๆนะก็คือบริเวณ 79.01 นะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาลงมาตรงนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเลยนะอาจจะลงมาที่แนวรับก่อนหน้าบริเวณ 76.93 นะครับ ถัดไปนะครับก็ไปดูกันที่ดัชนี Dowjones กันสักนิดหนึ่งนะครับดัชนี Dowjones ก็ปิดบวกเล็กน้อยวันนี้นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 15.64 นะหรือว่าประมาณ 0.04% นะครับ นักทุนก็ยังจับตาการดีเบต ยกแรกนะครับระหว่างนายโจไบเดนและนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับในคืนวันพฤหัส ก็คือวันนี้นะครับช่วงประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะตามเวลาสหรัฐหรือว่าช่วงเช้าในวันศุกร์ เวลา 8 โมงถึง 9 โมงครึ่งตามเวลาไทยนะครับ โดยสำนักข่าว CNN นะครับก็เป็นผู้จัดการดีเบตในครั้งนี้นะแล้วก็จะมีการแพร่ภาพไปทั่วโลกส่วนในการดีเบตรอบต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนะครับ มีการคาดการณ์ว่านายทรัมป์จะอธิบายอย่างดุดันในศึกดีเบตยกแรกนี้โดยจะโจมตีจุดอ่อนเรื่องอายุและสุขภาพของนาย โจไบเดนนะครับรวมทั้ง ประเด็นเศรษฐกิจสหรัฐและการไหลทะลักของผู้อพยพตามแนวชายแดนของสหรัฐและเม็กซิโก ขณะที่นายโจไบเดนก็จะมุ่งเน้นการโจมตีภาพลักษณ์ของนายทรัมป์เช่นเดียวกันนะซึ่งกำลังมีคดีอยู่มากมายรวมทั้งการที่นายทรัมป์ก็เป็นแกนนำกลุ่มผู้สนับสนุนบุกรัฐสภาสหรัฐในเดือนมกราคมปี 64 เพื่อประท้วงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2563 นะครับ โอเคครับอันนี้เรามาดูในทางเทคนิคกันบ้างนะ ในทางเทคนิคแล้วตอนนี้เนี่ยราคาก็พักตัวนะครับแต่ว่ามี lower low ลงมานิดนึงนะฮะมี lower low ลงมานิดนึงเนี่ยโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาอีกทีนึงเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็คือแนวรับก่อนหน้าอยู่บริเวณ 38,833 จนถึงประมาณ 38,750 นะแนวนี้เนี่ยเป็นแนว demand zone เดิมที่ค่อนข้างน่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาลงมานะครับก็ เป็นโอกาสที่เราจะเข้าช้อนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดแนวนี้มาเนี่ยนะครับทรงเทรนของขาขึ้นเนี่ยจะเริ่มไม่สวยแล้วนะครับหรือว่าเริ่มเสียเทรนนะเพราะฉะนั้นก็มี2แนวนะคือแนวปัจจุบันกับแนวนี้นะเป็นแนวที่เราจะใช้ในการเข้าเทรดนะส่วนเป้าหมายนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปจริงๆนะต้องทะลุ 39,754 นะหรือว่าแนวด้านบนนี้ ถ้าผ่านไปได้นะครับมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อไปยัง 40,061 นะครับ แต่ถ้าหลุดแนวรับ 38,745 ลงมาจะลงไปที่ demand เริ่มต้นเลยก็คืออยู่ที่บริเวณ 38,215 จนถึงประมาณ 38,051 นะครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ